สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดีเอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ทางไหนน้องวาสนา อันนางวาสนาเพิ่นบอกเลขควายนะ มื้ออื่นผู้มันสิออกเลขควายว่าซะ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาตกตอนนี้เนาะ ฝนนี่ก็เนาะ มาตาข้าวครัวพี่น้อง ตำป่นกบ ป่นกบตัวหนึ่ง มิดไปใส่หน่อย
สวัสดีพี่น้อง
ตำป่นกบพี่น้อง กินแลงพี่น้องเอ้ย อาหารแลงเฮา ผักหอมป้อมก็กำลังงาม โอ้ย งามไวขนาดมันเนี่ย เขียวสุ่มสุอยู่นี่นะ บ่ได้หดปุ๋ยแล้วนี่ ผุ่นหลาย มันผุ่นหลายเนาะ โอ้ย มันโลดงาม ถ้าเขียวก็เขียวสีอันขาวๆ ได้ผุ่นน่ะ ผุ่นหลายนะ มันบ่เขียวอิ่มคืออันปุ๋ยได้
พอนะ ตำเหิงก็บ่แซ่บ
เอามา เกินไปนะ ซิมแล้ว ซิมเลยติ บ่ซิมเลยบ่
รุ่นนี้นะบ่อยากซิม
แม่อมโมฟาดอีก จังได๋ <laughs> พอว่าซั่น เอาถ้วยมาตัก มากินนำกันเด้อพี่น้อง อาหารแลงเฮากับเมนูป่นกบพี่น้อง ปิ้งป่นแซ่บๆ ส่ำนี้ได้อาหารเฮานะพี่น้อง มาเด้อจ้า จ้ำกินยอมกินแซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ตำ
มันกินก่อนกินข้าวนะ อย่ามัน
พี่น้องเนาะ
น้อยไปเอาน้ำมานะมาให้ตุ๊กหนึ่งน้อย น้ำดาวดินนะน้อย ตุ๊กหนึ่งเด้อ น้ำดาวดินตุ๊กหนึ่งไว้ ที่มาเขาไว้ มาไว้ลูก ฮะ สิเฮ็ด อันสิเฮ็ดเขาอันนั้นมาเลย
แม่จะสิเฮ็ดมื้อใด
มื้ออื่น
มันหวานอยู่บ่
หวานอยู่เว้ย ใส่หมากนาวหลาย
ๆ หวานแต่
ใส่หมากนาวหลาย
ๆ บ่ใส่หมากนาวหลายๆ ติ ใส่น้อยเดียวก็พอ
ลูกยังบ่ได้กินนำ
ลูกก็ตัด ลูกกูก็เกี่ยวลงมาให้ อันให้เขาอันมาโซ่ใต้ทางเลย กินให้ก็กินเล็ก คืนก็สิเกี่ยวให้ก็กินเล็ก มันลง แต่คือตัดทางนี้
ขนม แบบ
ให้บนห้องแตนไปเกี่ยวใส่กบอยู่บนห้องแตน
อม
บนได้มันลบนะ ใหญ่ส่วนไปเกี่ยวเอาหน่อยว่าแบบยื่นไป
อ๋อแล้วใส่ไง
อยู่จะแต่งชั่วโมง แต่งกับจุ้มเจ้าอันนี้ ตอนเขาจะมาเชียวสาว เขาอยากจะประกาศคน
นี่คือตีนหมา
แต่เช้าเลยตัวไปเอาแรง
กูอยากตีนหมา
น้ำมัน มันจะมีอะไรยังน้ำมัน เครื่องตุกมัน
เอาลำลำก็ แม่ค่ะ อยาก
นี่เห็นไหม
เอามาปั่นให้ไปด้วย
ว่าจำจำครั้งน้อยมาแล้วจ้า เย็นนี้
ละ
อันนี้ป่นกบในกลางป่า ของห้องตัวนี้บ่ได้รอดเนาะ เนี่ยตัวนั้นก็ต่อตัวนี้
ไม่ต้อง
มันบ่มีตัวนั้นก็พอดีเกี่ยวแต่ได้ตัวนี้พอดีเกี่ยวคัก
มัน
มันคือพวกปลาขาวหวานเนาะ ไว้กว่าขาวหวาน
หวาน อร่อย
อ้าวเขาก็อ่อนอยู่แล้วเนาะมันบ่คืออะไร
มันเกี่ยว
คือขาวเมืองมัน
ข้องนุ่งหาคือ
เออก็ได้แล้วไม่ได้เนี่ย เนี่ยอะไรก่อน
หาลูกเขาเห็ดมันสิเลือกเป็นไปเลย
แล้วก็มีน้ำแบบสุดๆ
เอ้แม่ไปสิกินข้าวกับน้
เอ้า
เอาล่ะกระปุกน่ะ จับแจ่วบ่
ำบอกกินยำแจ่ว อ๋อกินไข่ไข่
อืม
บอกไปอีก
มันบ่มีไข่ไข่เบิด
โอ้ยคือมาซื้อไข่
มันเบิดกันยังวะ มื้ออื่นยังกิน มันข้าวปุ้นนั่นแหละ
มันว่าเขาก็จะบุกก็จะกินกับพุทธมาพ่อ มาเป็นไข่นี่จะแบบ
ที่บ้าน
มันคือน้ำมันหลอก
กินมันเหรอ กินเลยเราก็ไปเอาใส่มันสดมัน
อืมหยุดเลาะไป
เป็นที่เหมือนเดิมบ่
มันจะกินข้าวเที่ยงเดียวคำจะได้กินข้าว กระปุ่นว่าสองสามจ้ะ แล้วน่ะกิน
เพราะมันบ่กิน
อืม
เอ้ยน่าเป็นสีแบบนี้
อืมอย่างนี้
มันจะถูกโต๊ะเปื่อนนะ
กินเนาะ อืมมันจะถูกตัวเปื้อนเนี่ย
ขอโต
เขาเขียนหนังสือเลย
โต๊ะเฮีย
กินเถอะ
โอ้ยเอียงมาเนี่ย
อืม
หมด
นี่นะลาปีบะนะเรายังบอกใครกบให้ขอได้ <laughs> สลีน ได้ตัวหนึ่งบางใหญ่ ลุงไม่เฮาซะเฮาสิมาตึง กบเฮาอยู่เฮือน โอ้ยได้แล้วขอนำแล้วเราอ่ะ เอาแม่อยู่เฮือนกับบ่มีแนวกินเราอ่ะ ขึ้นไปขึ้นได้ขึ้นอีต้นเรา อย่าเนี่ย
แม่น่ะ
อืม
อืม
ให้หมาแล้วนี่ก็เราอ่ะ
ชอบจัดการ
ให้หมาเป็นนั่นนี่ก็เป็นห่วงอยู่ได้เราอ่ะ
โอ้ยมันยังบ่ได้กินข้าวจ้ะ
เออกิน
คือไปคือมาอยู่เราอ่ะไปใส่ก็บ่ได้เราอ่ะ
เอาไปให้มันเลยเอา เอาให้มันอะไรมันลงเด้อ
เสียมาทิ้งให้พ่อแม่ซะเราอ่ะ
เอา
โอ้
ให้มันอะไรมันลงเด้อ
มันจะติดต่ออีทิศอีทิศบ่มา
ว่านั้นก็ว่าก็เริ่มดูแล้วก็ว่าว่าบ่มาหรอก
เอา เอิญมันลงเอิญมันลง
ก็ดูเด้อเห็นว่านั่นนี่
เออให้มันปั่นเขาน่ะขึ้นมาบัดนี้
อืม
ไป
ไปเห็นวิอะไรวะแล้วเป็นวิอะไรวะ
เอ๊ะ
อัดไว้ล็อกไว้
เขา
เอาแล้ว
ต้องพาฉันนอนอยู่ปีเว้ย
เออให้ทางน้ำพึ่งประบุตรนั่นเราเป็นแล้ว
เออ
แล้วก็ไป เอาคิดบอกกินบ่ล่ะ
เอาแล้วเป็นแล้ว
กินแล้วแล้ว
เอาเห็ดพอได้กินเหรอเขาจะขายกับยาเขาเหรอ
นะมากินข้าวปุ้นนี่ไหม
เอาไปลงทุนนำเขาเลยเหรอ เขาจะกินกับยาเหรอ เขาขายเอาทุนมันกับยาเขาตัวนี้อาจารย์กับผมไม่ทุนนะเราอ่ะ เอาไปรับจ้างเอาพอได้กินเราอ่ะ ทานเหรอ ทานเขาเห็ดไปทั้งบริสุทธิ์มาได้เหรอเขาเอาไปให้ร่างจับมา แล้ว ว่าหนูบ่แล้วแม่เอาแล้วเนี่ยแม่แกะเลย เราดีได้สูงเราดุดีกว่า
ปากทางบอกได้ ทั้งขาทั้งตี
อืม
น้าบอกขอเต้น
นี่มาเต้นครั้ง
มันบ่คาย
มา
โยกโยก
มาเต้นให้ป้าลุงเบิ่งครั้งนี้ โอนเอิ้นว่ามามามาว่าซั่น แล้วก็มาเล่าหนาเก็บพวงเขาอะ มันเอาบ่มีหดเราอะ เฮียร้ายเราอะ เอาดอกหาเก็บพวงเขาทางต้มน่ะ เขาพักก่อนเขาว่าจะเกี่ยว มันนี่ ต้องทำมือเขาก็เกี่ยว เขาตัดเอา เขาก็ไปตัดช่วยเขาเราเขาก็มาช่วยเขา ได้บริเหตุของเจ้าของไปรับจ้าง บ่เฮ็ดได้สิได้กินเนาะเรา
โอ้ยบีบีทีทำไม
ป่นกบตัวเดียว <laughs> ยอมกินพอดีอิ่มเบิดเฮือน
โอ้ย
ปะมันจะ
ยังก็บ่ได้เก็บ
กระดูกมันจะสิปักคอตอนไหนก็บ่รู้
ให้แน่มาให้กองก่อน
จับมันมากินกระดูก
กดเลย
ห้องมาบ้านก็อยู่นะ
เลยบ่แม่ เลยบ่ เลยเลยเลย เลย
อีหยังสู
ยังนกแก้วแว่วแว่ว
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์สำหรับพาโชคในเด้อพี่น้องสบายดี